เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Chicken Time ที วี รีวิวของนะครับผม ก็สำหรับใน อี พี นี้นะครับผมก็พิเศษใส่ไข่ไม่เหมือนใครเลยนะครับ หรือว่าเหมือนก็ไม่รู้แล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาเอาแล้วกันนะครับผมก็วันนี้ก็จะมารีวิวเจ้าตัว ak 12 Airsoft นะฮะ ของค่ายเลยนะ Arcturus ใช่ไหม
สุรัต
Arcturus นะครับไม่ไม่แน่ใจว่าพูดถูกเปล่าแต่เสียงประมาณนี้นะครับจากโรงงานไต้หวันเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
เออ
อ่าผลิตที่จีนแต่ว่าเป็นแบรนด์ของไต้หวัน
อ๋อคือจีนเกรด A เลย นะครับ ขอดูแม็กหน่อย อ่า บอกเลยว่าสาวก bb gun แล้วก็ สาวก เอ เค นี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ ไม่ควรพลาดเลย นะครับผมก็วันนี้เลยครับผม Chicken Time ที วี Direct ขอเสนอเลยนะครับ ak 12 ค่าย Arcturus นะครับผม จาก บริษัทไต้หวันนะครับ แต่ผลิตในโรงงานจีนแบบเกรด A เลยนะครับ ของดีมีคุณภาพนะครับ บางคน อาจจะสงสัยแล้วว่าสเปคข้างในมันเป็นยังไง ถูกไหมเออสเปคข้างในนะครับ แต่บอกก่อนเลยนะครับผมว่าเอ่อ body ตัวนี้ อ่าเดี๋ยวขอให้ดู เป็นเหล็กนะครับเดี๋ยวลองขึ้นลำขึ้นเอ้ยขึ้นคันชักให้ดูหน่อย นะครับ แล้วปล่อยดิ ปล่อยปล่อยอ่า เป็นไง เสียงพอไหมอ่าอีกรอบนึงอีกรอบนึง อืม เป็นเหล็กนะครับผมไม่ใช่ พลาสติกเทียมเนาะเอ้ยไม่ใช่เหล็กเทียม นะครับ ก็สเปคข้างในคร่าวๆนะครับ สเปคข้างในคร่าวๆนะครับผมอ่าอย่างที่บอกครับ body เหล็กนะครับผม แต่ ตรงนี้อ่าประกับหน้านะครับ ตรงนี้เป็นพลาสติก เอ บี เอส แบบเหนียวๆเลย นะครับ นะฮะลาย มีเซาะร่องนะครับ พันท้ายก็เป็นพลาสติก เอ บี เอส เหมือนกันนะครับ ยืดหดได้นะครับ ak 12 ตัวนี้ นะครับ อ่าที่เขาให้มาด้วยนะครับผมก็จะเป็นทั้งมีสองแม็กเลยนะค่ายนี้ ก็คือเป็นแม็กแม็กบัตรลานหรือแม็กโมหนึ่งแม็กนะครับ แบบนี้ นะฮะ แล้ว แม็กโมหรือแม็กบัตรลานอันนี้ใส่ได้กี่นัดเอ่ย ทั้งหมดเนี่ย
อ่ามันก็ประมาณสามร้อย
ประมาณสาม สามถึงสี่ร้อยประมาณนี้
สามถึงสี่ร้อยเหมือนแม็ก
แม็กทั่วไปอะนะเออ
โมทั่วๆไปใช่
แล้วก็ แม็ก stand นะครับแม็ก stand นี้ใส่ได้กี่นัด
อ่ามันจะปรับได้สองโหมดครับเป็นโหมดแบบสามสิบนัดกับโหมดแบบร้อยสามสิบนัดได้สองโหมด
อ๋อ นะ
วิธีแกะก็จะอยู่ตั้งใต้นี่มีปุ่ม
อ่า ที่ปรับเนาะ
แล้วก็ออกมาแล้วก็ดึง มาครับ
อ๋อ ปรับอย่างนี้เลยเนาะ
อ่ามันก็จะมีตรงนี้ฮะถ้าดันไปทางทางทางซ้ายก็จะเป็นโหมดสามสิบนัด
อ่าฮะ
ถ้าดันไปทางทางขวาก็จะเป็นโหมดประมาณร้อยยี่สิบร้อยสามสิบนัด อ่า
อ่า ก็คือจุได้สูงสุดร้อย
ประมาณนี้ ร้อยยี่สิบร้อยถึงร้อยสามสิบประมาณนี้
อ่าประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าใครอยากแบบอยากจะเล่นแบบยิงสมจริงสามสิบนัด
ก็ปรับได้
ก็ปรับได้นะโอ้โคตรเท่เลย ส่วนอันนี้คือระบบไฟฟ้าใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับเเห็นมีสายไฟใส่แบตตรงหลังเต่าตรงนี้
ใช่
อ่า ยกหน่อย เหมือน AK 47 ทำตัวธรรมดาเลยครับผมนะส่วน gearbox ก็เป็น gearbox เวอร์ชันสาม Micro Switch นะครับ ก็ gearbox ก็เหมือน เอ เค
ทั่วไป
ทุกรุ่นเลยเนาะ
อ่า
ทุกรุ่นเลยนะครับ แต่อันนี้เป็นเวอร์ชันสามนะ gearbox อ่าเฟืองเหล็ก
ใช่ครับ
เฟืองเหล็ก เฟืองเหล็กนะครับ ยิงได้ทั้งอ่าโหมด semi แล้วก็ full auto
ใช่ครับสองโหมด
อ่าไหนลองปรับโหมดให้ดูหน่อย
ก็โหมดแรกที่ตำแหน่งตำแหน่งแรกก็จะเป็น
อ่า
Full Auto
อือฮึ
แล้วก็ตำแหน่งที่สองปุ๊บก็จะเป็น Semi Auto ครับ
อ๋ออ๋อแต่ที่สังเกตอีกอย่างหนึ่งนะ อ่า ไอที่ ไอชื่อบอกโหมดเนี่ยตรงนี้ เห็นไหม
อืม
เป็นภาษารัสเซียด้วยใช่ไหม
รัสเซียครับ
อ่านออกไหมเนี่ย
ไม่ออก
<laughs> รู้แค่มันเป็นแค่ semi กับ full auto
ใช่
แค่นั้น ต่อมานะครับผม อีกหนึ่ง signature ของปืน AK 12 เลยนะ เห็นเขาบอกว่าพับท้ายได้ใช่ไหม
พับท้ายได้ครับ
พับท้ายได้ อ่าลองดูลองดู
ก็จะเป็นฝั่งนี้
อ่ะยืดหดท้ายให้ดูก่อนยืดหด
นี่ผม
อ่า ยืดหด กด
มีประมาณสามสี่ระดับ
อ่า
อ่า
นะครับ
อ่า
อ่า ใครตัวสูงตัวตัวเตี้ยอะไรก็ปรับได้ตามถนัดนะ
อ่า ครับเสร็จแล้วก็มันจะมีพับท้ายได้กดปุ่มตรงนี้ฮะ
พับท้ายอ่า กดปุ่มตรงนี้ไงกลมๆตรงนี้ กดเลย
อ่า
อ่าพับให้ดูเลย
นะครับ
ปึ๊บ
นี่ครับ
ล็อกอย่างนี้เลยโอ้
ล็อกเลยไม่โคลงเคงไม่กระดุกกระดิกกระดัก
ไม่ โอ้ล็อกแน่น แน่นเปี้ย
อ่าเวลาเอาออกก็ดึงออกได้เลยไม่ต้องกดปุ่มอะไร
อ่าอ๋อ
อย่างนี้เลยครับ
โอเคนะถือว่าสเปคค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับคนที่เป็นสาย เอ เค นะ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ เจ้าตัว AK 12 ตัวนี้ ค่าย Arcturus เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ค่าย Arcturus นะครับเออเน้นย้ำเหมือนเขาโฆษณามานะ <laughs> เอออย่างนี้สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว โอเค มีสเปคอะไรที่จะต้องรู้อีกไหม แบบพิเศษพิเศษเลยกว่า เอ เค รุ่นอื่น
พิเศษพิเศษก็จะจะมีรางพิทากินี่มาให้
อ่า
จากหลังเต่ายาวมาถึงข้างหน้าสามารถติด dot ติดตัวซูม dot ติดไฟฉายติด grip มือด้านล่าง
อ่าโหแต่งได้ครบเลย
ได้หมดเลยใช่
อ่าเดี๋ยวลองลองเอา dot มาติดสิ
ลองเอา dot มาติด
โอเค ระหว่างเอารอระหว่างรอเอา dot มาติดครับ ก็ตอนนี้เราอยู่สนาม Extreme นิชดาใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่า อยู่ที่ไหนนะสามซอยสามัคคียี่สิบเก้าเขตอะไรเราอยู่เขตอะไร นนทบุรีแคราย
อ่าติดดอท อี โอ Tech
นะครับ อ่าอ่านี่เราลองเอา อี โอ Tech มาติดดูนะครับโอ้มา ดูกันเต็มเต็มเป็นไงฮะ
ใส่แม็กได้ไหม
ใส่แม็กด้วยเออใส่แม็กด้วย มา อือหือ
นี่
ทีวีไดเรกขอนำเสนอเลยครับตัวนี้ AK สิบสอง นะครับอ๋อเป็นยังไงบ้างซาร่าเจ้าปืน AK สิบสอง ก็บอกนี้ <laughs> อืมโอ้ดูอีกด้านหนึ่งก็ เออ โอเค นะครับ เป็นไงบ้างครับผม ถือว่าออกแบบมาได้ค่อนข้างละเอียด อันนี้ อันนี้คือ คือโมเดลนี่คือเหมือนตัวจริงเลยไหม
เหมือนตัวจริงหนึ่งต่อหนึ่งเลยครับ
เหมือนเลย
เอามาวางเทียบกันกับปืนจริงนี่แยกไม่ออกว่าปืนไหนปืน
เหมือนเลย
airsoft ไหนปืนจริง
อืมอืมของเขาดีจริงๆนะครับ Arcturus นะครับ จากบริษัทไต้หวันนะครับ งานเกรด A เลยนะครับ ถึงจะเป็นถึงจะผลิตที่จีนก็แต่ส่วนใหญ่เขาก็ผลิตที่จีนกันทั้งนั้นนะนะ
ใช่ทุกทุกแบรนด์ส่วนใหญ่ผลิตจีนแต่ว่ามันก็มีหลายเกรดของมันตามราคาคุณภาพ
อืม อ่าแต่นี้แบบเกรด A เลย
ใช่
เกรด A จนถึงเทียบเท่ามารุอิได้เลยไหม
เกือบเกือบแล้วกันเกือบเกือบ
เกือบเกือบ อืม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 อาจจะสงสัยแล้วว่าราคาเท่าไหร่
อ่า
อ่า บางคนเฮ้ยลองอ่ะลอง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 เดาๆดูแล้วกันนะ ว่าราคาประมาณเท่าไหร่นะแบบลองลองคอมเมนต์เข้ามาดูแล้วกันนะครับผมนะก็อ่าใบให้แล้วกัน ราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ็กถึง
เอ็ก เอ็กซ์ อ่า
หมื่น เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ็กซ์
อ่าแล้วแต่
มีบวกมีลบนะครับแต่
แล้วแต่บางเจ้า
อ่าคือผมไม่สามารถบอกราคาเต็มได้นะ เพราะว่าบางร้านเขาขายราคาไม่เท่ากันนะครับเดี๋ยวจะเป็นการโปรโมทร้านเขาเกินไปนะครับผมนะฮะอันนี้ได้มาเท่าไหร่ ประมาณ เก้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ ป่ะ
เก้า เอ็กซ์ เอ็กซ์
โอ้อันนี้อันนี้ได้ราคาดีนะ อ่า ขอไม่บอกแล้วกันว่าได้มาจากไหนเนาะก็คือมีขายตามร้านทั่วไปแหละ อยู่ที่ราคา
ตามร้านทั่วไป
อยู่ที่ร้านอยู่ที่ราคาเลย เอ้ย ราคาอยู่ <laughs> อยู่ที่ร้านเขาจะตั้งนะครับผมก็ประมาณอยู่ เก้าพัน เอ็กซ์ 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 หมื่น เอ็กซ์ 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 ประมาณนี้มีบวกมีลบนะครับ อันนี้เขาแถมแบตมาไหมเออลืมบอก
ไม่ได้แถมครับ จะแถมแค่แม็ก แม็กโมหนึ่งแม็กกับแม็ก stand หนึ่งแม็กแล้วก็ตัวปืน แค่นั้นเลย
แค่นั้นเลยส่วนแบตซื้อแยก
นั่นเลย ซื้อแยก
โอเค แบตก็ปกติก็ต้องซื้อแยกอยู่แล้วนะเป็นแบตเอ่อลิเธียมโพลิเมอร์นะครับผม อ่า ดูแบบเต็มๆกันเลยนะครับ เป็นไงอ๋อสวยนะ บอกเลยว่าสวย body เหล็กนะครับผมนะตัวตัวอ่าตัว body มันเป็น body เหล็กเหล็กแท้เลยนะครับนะครับ แต่โทษทีนะผมไม่ได้เอาแม่เหล็กมา แต่บอกว่าเคาะอย่างนี้ เหล็ก เหล็กเลย แต่ถ้าเป็นพลาสติก เสียงอีกแบบหนึ่ง เสียงจะเบาๆหน่อย อ่า บอกให้รู้เลยว่าบอดี้เหล็กแท้แน่นอน โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปทดสอบการยิงให้ดูกันเลยว่า ประสิทธิภาพการยิงเนี่ยของ AK 12 ค่าย Arcturus ตัวนี้นะครับ เป็นอย่างไร โอเค เดี๋ยวเราตัดฉากไปดูกันเลย โอเค โอเคครับผมก็สเปค AK 12 ตัวนี้คร่าวๆ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอย่างที่ได้เกริ่นอ่ะอย่างที่ได้บอกไปในคลิปนะครับผมนะเป็นไงบ้างครับผมก็สาย เอ เค ไม่ควรพลาดเลยนะครับผมก็ราคานี่สามารถจับต้องได้นะครับผมนะฮะซื้อมาสะสมก็ได้นะครับผมซื้อมาลงสนามก็โอเคนะครับผมยิงเป้าก็ได้นะครับ ยิงเป้าเล่นๆอยู่บ้านก็ได้นะครับผมโอเคเป็นยังไงนะครับผมนะฮะโอเคครับกับการรีวิวในครั้งนี้ก็ถ้าหากว่าท่านผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆชาว Airsoft หรือครับหรือคนที่ชอบปืนนะครับกีฬาแนวนี้นะครับผมให้ได้ดูกันนะครับให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมหากว่าคลิปหน้านะครับผมจะมีรีวิวอะไรเนี่ยครับผมเนาะก็แนะนำว่าให้กด sub กดกระดิ่งดูนะครับผมแล้วรู้กันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า ถ้าหากข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ